สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ พ่อใหญ่มหานำเอา พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่นะครับเป็นพระกรุเก่า เนื้อมวลสารท่านนี้จัดจ้านเลยนะครับองค์นี้ผ่านการใช้มาเนี่ยเนื้อเปิดเลยนะเพื่อนๆเนื้อเปิดเลย เห็นมวลสารค่อนข้างหลากหลายนะครับ เราจะเห็นเราจะรู้ เราพอจะเข้าใจว่า สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ย จะไม่ค่อยได้เจอพวกเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองเท่าไหร่นะครับเป็นพระแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ แต่ว่าองค์นี้พิเศษนะครับเมื่อ ผ่านการใช้มาเนี่ยเนื้อเปิดนะครับจึงได้เห็นมวลสารหลากหลายนะ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ย เม็ดมวลสารเนี่ย หลุดออกไปเยอะเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นด้านหลังนะครับ รอยปริรอยแตกรอยแยกนะ ดูด้านข้างเนี่ย เป็นหลุม เล็กหลุมน้อย บางท่านเรียกว่ารอยหนอนด้นนะ รูเล็กรูน้อยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาจะให้ดู ใกล้ๆนะเพื่อนๆ จะให้ดูใกล้ๆแล้วก็ พิจารณาไปพร้อมกันว่า พระสมเด็จที่เราเห็น ไม่ว่าจะเป็น พิมพ์ต่างๆวัดต่างๆนะเพื่อนๆความงามของท่านก็ งามแบบ โบราณเป็น100 ปีนะครับถ้าเป็นพระยุคต้นก็200 ปี ยุคกลางเนี่ย170 ปียุคปลาย150 ปีเลยนะเพื่อนๆดังนั้นเมื่อเราเข้าใจยุคต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นความงามของท่านนะครับ พ่อใหญ่มหาเนี่ยกล่าวมาหลาย หลายครั้งนะหลายคลิป เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ มวลสารนี่ลอยเลยนะองค์นี้ เนื้อนี่มันวาวเนี่ยเม็ด ก้อนผงพุทธคุณ ก้อนมวลสาร ก้อนผงพุทธคุณก้อนมวลสารเนี่ยเกิดขึ้นในเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองเนี่ย มีเยอะนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็เม็ดแดงนะครับเนี่ย เนื้อนี่มันวาวนะหนึกนุ่มแน่นแกร่งเพราะเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะเพื่อนๆ คนสมัยก่อนเขาใส่กรอบพระนะเขา ใส่กรอบเปิดหน้าเปิดหลังนะเพื่อนๆเนื้อพระก็จะถูกกับผิวเรา สึกไปหลุดไปแตกออกไป แบบธรรมชาตินะเพื่อนๆอย่างองค์เนี้ย ที่ว่ามวลสารเปิดเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้คลาสสิกมากนะองค์เนี้ย เนี่ยก้อนผงพุทธคุณ เป็นเม็ดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเม็ด เราไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดกรวดเม็ดเทาครบอย่างองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดดำเห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะครับเป็นไงครับ เนี่ยสวยงามเลยเนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดเทา เม็ดแดงนะครับนี่ ดูความฉ่ำของท่านนะครับ ฉ่ำไหมครับเนี่ยฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆดู ด้านบนนี้นะครับ ถูกผิวกายของเราในเนื้อท่านหลุดออกไปหมดเลยนะครับนี่ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ก็คือเม็ดดำ เม็ดพระธาตุนะครับนี่ใสเป็นแก้วเลยนะครับ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณเนี่ยเม็ดแดง คือองค์เนี้ยถูกกับผิวมาเรานะครับคลาสสิกมากนะ เพื่อนๆดูปูนเปลือกหอยนะ เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อปูนเปลือกหอย เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ครับเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ย เป็นธรรมชาตินะ เราดูทุกจุดนะครับดูทุกมุม นี่นะครับเม็ดแดง นี่คือเม็ดแดงนะครับ เศษอิฐผสมก่อกำแพงเพื่อนๆเห็นไหมครับ เม็ดแดงเนี่ยก็จะสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะครับนี่ สีน้ำตาลเข้ม เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับความงามของท่าน คลาสสิกมากนะครับ จะดูมุมไหนเนี่ยก็สวยงามนะครับ เม็ดเทาเพื่อนๆเม็ดเทา เนื้อนี่ฉ่ำเลยทีเดียวนะครับ เราดูกันแบบใกล้ๆแบบ เต็มอิ่มไปเลยนะครับเนี่ยคราบแคลไซต์ คราบแคลไซต์คราบอนาโคไนต์เกิดขึ้นในองค์พระนะครับ เราดูดีๆเนี่ยคล้ายกับเม็ดหยกนะเพื่อนๆเนี่ย เม็ดหยกอยู่ในเนื้อพระนะครับ อย่างเงี้ย หาดูหามองหาชมยากนะเพื่อนๆไม่ค่อยเจอนะครับลักษณะอย่างเงี้ย คล้ายกับเป็นเม็ดหยกนะ เม็ดหยก คลาสสิกมากนะครับฉ่ำเหมือนเนื้อบวบช้ำนะ เม็ดหยก เม็ดดำเห็นไหมครับเม็ดดำก้อนผงพุทธคุณเนื้อนี่ฉ่ำมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นี่แหละครับโบราณท่านว่าเนื้อฉ่ำนะครับ ดูสิครับนี่ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเนื้อได้ฉ่ำมากฉ่ำเลยทีเดียว หาดูหามองยากนะครับอย่างเงี้ย ไม่มีโอกาสไม่ได้เจอนะครับ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับองค์นี้ให้เราดูกันแบบ เนี่ยดูเม็ดนี้นะครับเม็ดพระธาตุนะ คล้ายกับเม็ดเหล็กไหลไฟดำนะเพื่อนๆนี่อยู่ในเนื้อพระนะครับ เห็นอย่างนี้ จับไม่อยากวางนะเพื่อนๆเพราะว่า ท่านเป็น พระที่ผ่านการใช้มานะครับเนื้อจะเปิดออกอย่างนี้นะครับ เมื่อเนื้อเปิดออกอย่างนี้เนี่ยความงามจึงสวยครับ ความงามไม่ยากที่จะหาสิ่งไหนมาเปรียบได้นะครับเนี่ย เนื้อนี่ฉ่ำเลยนะครับ ฉ่ำนวล เราดูทุกมุมนะครับ ดูเนื้อนี่ไม่อยากวางเลยนะเพื่อนๆเนื้อพระองค์นี้นะครับ ชัดเจนแล้วก็สวยงาม ชัดเจนแล้วก็สวยงามนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะมีกำลังใจดีๆจัดทำพระ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ